ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นเรื่องราวในกองละครถ้าเกิดเป็นละครแบบผีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มักจะมีเรื่องเล่าเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นคิวของหนุ่มท๊อปจรณนะคะ บอกว่าเจอเรื่องลี้ลับซะแล้วในกองละครห้องหุ่นค่ะ หลังจากที่เต้ยจรินพรค่ะนางเอกของเรื่องห้องหุ่น ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องลี้ลับอย่างอุบัติเหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้กับคนในกองละครเรื่องนี้นะคะ และล่าสุดค่ะพระเอกของเรื่องอย่างท๊อปจรณก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า ตัวเองก็ได้พบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาดใจในขณะที่กำลังถ่ายทำละครเรื่องห้องหุ่นเหมือนกันค่ะ
คือเป็นวันที่เราไปถ่ายที่วัดเบญครับ ในตึกหลังนั้นเนี่ยเป็นตึกค่อนข้างเก่า มันจะมีห้องหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าเคยเป็นรัชกาลที่5เนี่ยท่านเคยอยู่จริงๆ หมายถึงว่าเป็นท่านทรงงานอยู่ที่นั่นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเหมือนแบบมึนหัวเดินเข้าไป เพราะว่าแม่สุที่เป็น ผู้จัดเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยท๊อปเดี๋ยวมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะลูกอะไรเงี้ยฮะยังมีรูปเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีรูปปั้นของท่านอยู่ เราก็ไปไหว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบรู้สึกเหมือนแบบ ตัวมันหนักๆอ่ะนึกออกไหมมันแบบมึนๆหัวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าจะเจอเป็นแบบนี้มากกว่าเขามาแบบนี้คงมาขอส่วนบุญเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับพอเรารู้สึกงั้นเราก็เหมือนแบบนั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาให้เขาทางกอง ก็มีไปทำบุญที่วัดครับถวายสังฆทานแล้วก็เหมือนอุทิศส่วนกุศลให้ครับ จริงๆก็ไม่ได้โล่งอกไม่ได้อะไร เพราะว่ามันก็คงไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งทราบจากพี่เหมือนกันว่าอเล็กตอบว่าแบบไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่ได้ไม่สบายใจอะไร เพราะว่าคืออย่างเต้ยกับอเล็กเขาชัดเจนกันอยู่แล้ว แล้วก็เราเองก็อย่างที่บอกเคยบอกไปแล้วว่าก็มีขอบเขตในการเล่นในการอะไรอะไรเงี้ยครับ
อาจจะเป็นเพราะตอนนี้หัวใจยังว่างหรือเปล่าคะก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยจับโยงไปเป็นมือที่ 3 สงสัยแบบนี้ต้องรีบมีหวานใจเป็นของตัวเองแล้วล่ะค่ะ
ขนลุกเบาๆ
นอกจากเพลงด้วยบิ้วกันใหญ่เชียว
ใช่ ค่ะ